แล้วเรอัลมาดริดครับตามอยู่นะฮะจะทำได้หรือไม่ถ้าชนะถึงมีสิทธิ์ลุ้นแชมป์เจอกับทีมอันดับที่ 4 เซบีย่าเขาบอกว่าดูเกมนี้แล้วเวลาคุณเสียฟรีคิกต้องหุบปากแล้วก็ตั้งใจเล่นครับ เรอัลมาดริดคุณผู้ชมครับมาในชุดสีขาวนะครับดูนะฮะทำไมเขาถึงพูดแบบนี้โค้ชจะบอกว่าเฮ้ยเวลากรรมการเป่าไม่ต้องไปเถียงเพราะมันเปลี่ยนคำตัดสินไม่ได้หุบปากแล้วไปตั้งกำแพงไม่งั้นจะโดนอย่างนี้ครับงงๆครับงงๆครับงงๆครับอ้าวเข้าไปแล้วครับคุณผู้ชมครับมาดริดขึ้นนำ1-0นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเกิดอะไรขึ้นในขณะที่ไม่มีใครสนใจไปเถียงกรรมการหรือไปทำอะไรก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวดูครับนี่แหละฮะพี่แกยิงเข้าไปเลยนะครับทางด้านของนาโชนะฮะคือเซบีย่าคงจะกำลังประท้วงกรรมการว่าเฮ้ยผมยังไม่ได้จัดกำแพงแต่ลูกมันนิ่งแล้วลูกนิ่งแล้วคุณมีหน้าที่ตั้งกำแพงนะครับแต่ผมว่าถ้าลูกนี้ไม่ได้เล่นบ้านเรอัลมาดริดผมว่าก็กรรมการไม่น่าให้นะฮะ แต่เซบีย่าครับมีไอ้หยาโชว์เหมือนกันนะฮะไล่มา1-2นะครับสเตฟานโยเบติชครับ ก็ทำให้เกมเนี่ยตื่นเต้นแต่สุดท้ายแล้วคริสเตียโนโรนัลโดกองหน้าตัวเก่งจากโปรตุเกสดูยิงสนั่นคานครับ 3-1 ฮะเป็นประตูที่ 401 นะครับเรอัลมาดริดชนะไป 4-1 เท่ากับว่าอย่างไรคุณผู้ชมครับเท่ากับว่าตอนนี้คะแนนเท่ากับบาร์ซ่านะครับแต่ว่าบาร์เซโลนานั้นเหลือแค่เกมเดียวถ้าบาร์ซ่าชนะนัดสุดท้าย2นัดที่เหลือของเรอัลมาดริดครับขอแค่ชนะ1เสมอ1จะเป็นแชมป์ลาลีกาบอลลีกของสเปนนะครับ